หลังจากนั้นนะครับก็ปล่อยให้เขารัดกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมากวนเขานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไข่หรือเปล่า ก็ได้ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ wanin Channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำคลิปการเพาะพันธุ์ปลากัดนะครับ ในแบบฉบับของwanin Channel นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ ตั้งแต่การเตรียมน้ำกันเลยนะครับ ของผมจะใช้เป็นสีเสียดนะครับ ผมจะใช้สีเสียดหนึ่งหยิบมือนะครับ ผมก็จะใส่ไปในกรวยให้อาหารปลานะครับ แล้วก็บ่อเพาะปลาของผมนะครับ จะใช้เป็นบ่อผสมปูนนะครับ ที่มีขนาดความจุ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วผมก็จะทำการแปะไว้ข้างอ่างนะครับ แล้วก็ผมจะเปิดน้ำให้น้ำนะครับ มันไหลผ่านกรวยลงไปเลยครับ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำประปานะครับ น้ำก็จะไหลผ่านกรวยและสีเสียดลงไปแบบนี้เลยครับ แล้วผมนะครับจะใช้เป็นเกลือหนึ่งกำมือนะครับผม ระดับน้ำก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระบะ และผมจะทิ้งน้ำไว้หนึ่งวันนะครับ เพื่อให้คลอรินมาระเหยตัวนะครับ รวมถึงผมก็จะแช่สีเสียดนี้ไว้หนึ่งวันเช่นกันครับ แล้วก็มาถึงพระเอกสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นปลานีโม multicolor เนื้อเหลืองนะครับ ปลาตัวผู้ตัวนี้นะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับ เพื่อจะเอามาเข้ากับปลานีโมของทางที่บ้านนะครับ เพราะว่าปลานีโมของทางที่บ้านนะครับ ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเนื้อส้มกับเนื้อแดงนะครับ เนื้อเหลืองนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อย เลยนำเอาเข้ามานะครับ เพื่อจะทำเป็นปลานีโมเนื้อเหลืองให้มีเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคัดขึ้นมาสัก สี่ห้า ตัวนะครับ เพื่อจะเอามาเลือกเป็นแม่พันธุ์นะครับ ปลาคอกนี้นะครับ ก็มีอายุอยู่ที่ สี่ เดือนเข้า ห้า เดือนแล้วนะครับผมปกตินะครับในการเลือกแม่พันธุ์ของผมนะครับ ผมจะเลือกเป็น อ่า เป็นปลาหัวคอกนะครับ ที่เขามีลักษณะ อ่า สมบูรณ์นะครับ เครื่องหางกระโดงชายน้ำเปิดนะครับ ในครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าความเป็นเนื้อเหลืองของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ได้คู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาปลาไปเทในกระบะที่เราพักน้ำไว้เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ ตัวเมียนะครับ ผมจะเอาเทไว้ในโหลก่อนครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยผมจะเอาเทไว้ในกระบะนะครับ ผมจะปล่อยปลาเทียบไว้หนึ่งวันนะครับ หลังจากที่เทียบปลามาแล้วนะครับ เป็นเวลาหนึ่งวันเราก็จะปล่อยตัวเมียนะครับ เพื่อทำการลงรัดนะครับ เวลาที่ปล่อยปลาลงรัดนะครับ ผมจะเน้นช่วงที่ผมสะดวกนะครับ ผมจะไม่เน้นเรื่องเวลานะครับ และก่อนที่จะปล่อยให้เขารัดกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้อาหารทิ้งไว้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ปล่อยให้เขารัดกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมากวนเขานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไข่หรือเปล่าก็ได้ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตวอร์ดด้านบนนะครับ จะมี อ่า เป็นไข่เม็ดสีขาวๆนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตักแม่ปลาออกนะครับ ปล่อยให้พ่อปลานะครับ เขาเลี้ยงลูกนะครับ แม่ปลาเนี่ย พักได้สัก สิบห้า วันนะครับ ก็สามารถเอามาลงรัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยให้พ่อปลานะครับ เขาดูแลไข่ไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องมากวนเขาเลยนะครับ ลูกปลาฟักออกมาเป็นตัวเรียบร้อยนะครับ ในคืนของวันที่สามนะครับ นับจากวันที่ปลาออกไข่นะครับ เราก็จะมาส่องดูนะครับว่าลูกปลานั้นได้ฟักออกมาเป็นตัวหรือยัง เพื่อจะเตรียมให้อาหารมื้อแรกนะครับของลูกปลาและพ่อปลาในเช้าวันถัดไป สี่วันนับจากวันที่ปลาออกไข่นะครับ ก็จะมาให้อาหารปลามื้อแรกกัน ผมจะให้เป็นไรแดงนะครับ วันละครึ่งช้อนชา เป็นเวลา สิบ วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณนะครับ ไรแดงนะครับ จากครึ่งช้อนชาเป็นหนึ่งช้อนชานะครับ ไปจนถึงอายุครบหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้ลูกปลานะครับก็จะมีอายุครบหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตักพ่อปลาออกนะครับ เพื่อจะเอาไปพักสักวันสองวันนะครับ แล้วก็จะเอาไปลงรัดใหม่อีกครั้งนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ ลูกปลาอายุได้สิบห้าวันนะเราสามารถตักพ่อปลาออกได้แล้วนะครับ เพราะลูกปลาอายุสิบห้าวัน โตและแข็งแรงพอนะครับ ที่จะป้องกันตัวเองจากพวกลูกน้ำหรือแมลงทางน้ำนะครับ ที่ติดมากับไหลอะครับ หลังจากที่ตักพ่อปลาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนน้ำลูกปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ ลูกปลาได้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ผมจะใช้วิธีเป็นการเติมน้ำเอานะครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำลูกปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ ก็คือจะทำการย้ายบ่อลูกปลานะครับ ผมจะย้ายลูกปลาทั้งหมดนะครับ ไปอยู่บ่อใหม่เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะทำการย้ายลูกปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดขี้ปลานะครับ ออกบ้างบางส่วนก่อนนะครับ ขี้ปลามันจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ ในช่วงที่เราตักลูกปลาออกนะครับ วิธีการและขั้นตอนการย้ายลูกปลานะครับ ผมได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันได้ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ลูกปลาอายุหนึ่งเดือนกันนะครับ ขนาดของปลานะครับ ก็อยู่ราวๆ สามถึงสี่ มิลนะครับ หรือประมาณหัวไม้ขีดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการให้อาหารของเรานะครับ อ่า แล้วก็ปริมาณของลูกปลานะครับ ว่ามีความหนาแน่นมากแค่ไหนนะครับ ลูกปลาที่ได้ในคอกนี้นะครับ ก็อยู่ราว สองร้อย กว่าตัวนะครับ ก็กำลังพอดีนะครับสำหรับบ่อความจุปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลิตรนะครับ ก็ดูไม่หนาแน่นจนเกินไปครับ เดี๋ยวจะนำลูกปลานะครับ ไปปล่อยในบ่อที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนการเตรียมน้ำนะครับ ก็เหมือนขั้นตอนการเพาะปลานะครับ ผมก็จะพักน้ำไว้หนึ่งวันนะครับ ก่อนที่เราจะเอาลูกปลามาปล่อยนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยลูกปลานะครับ ผมจะทำการแช่นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้ปรับอุณหภูมิระหว่างน้ำเก่ากับน้ำใหม่ให้ใกล้เคียงกันนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยลูกปลาลงบ่อนะครับ หลังผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ ผมจะมาทำการปล่อยลูกปลาลงสู่บ่อใหม่นะครับ หลังจากนี้ลูกปลาอายุหนึ่งเดือนนะครับ ผมจะให้เป็นอาหารเสริมเพิ่มเติมไปจากไรแดงด้วยนะครับ ผมจะให้เป็น เต้าหู้ไข่นะครับ กับอาหารเม็ดสลับกันไปนะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้สำหรับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเอาไปปรับใช้นะครับ สำหรับการเพาะปลากัดของท่านผู้ชมนะครับ และฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางwanin Channel นะครับ ที่จะมานำเสนอในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ